สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 19 กันยายน มาประจำการที่ vlog PP125 กันอีกครั้งนะครับ
ก็ได้
อย่างที่เห็นกันเมื่อครู่นี้เรามี OP ของ Channel ของเราคุยกันไว้ว่าเกมอาจจะทำโลโก้ และจ๊อบก็จะรับผิดชอบทำ ED เพลงปิดนะ นอกจากเรื่อง OP แล้ว ตอนนี้ดูวิธีการใช้งาน iMovie เรียบร้อยทำให้เห็นได้ชัดว่าจอมันใหญ่ขึ้น จากวิดีโอเกมกับเม่นครั้งก่อนก็เห็นว่ามีลูกเล่นตะการตา เดี๋ยวจะค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็จะใส่ลูกเล่นกราฟิกอะไรเต็มจอบ้างนะ วันนี้เรื่องที่จะพูดถึงเป็นเรื่องที่ค้างคาใจมาพอสมควร เป็นโจทย์ไม่ใช่โจทย์สิเป็นคำถามคณิตศาสตร์คลาสสิกที่เห็นมานานมาก มีช่วงหนึ่งที่เห็นบ่อยตาม Facebook ก็เป็นคำถามง่ายๆครับคำถามนี้ ถามว่าคำตอบมันคือ 0 หรือ 5 หรือไม่มีคำตอบ การจะตอบคำถามนี้ได้ต้องกลับไปอ้างอิงถึงลำดับการคำนวณพีชคณิตก่อน หรือก็คือ order of operation ซึ่งหลักๆจะมี 4 อย่างเขาให้ priority ให้ความสำคัญ ดังนี้ลำดับแรกคือวงเล็บสำคัญสุด ลำดับต่อมาคือเลขยกกำลัง จากนั้นลำดับ 3 เป็นคูณและหาร ลำดับ 4ลำดับสุดท้ายคือบวกและลบเรื่องอื่นๆเช่น log sin มันต้องมีวงเล็บใส่กำกับอยู่แล้วกับดูที่คำถามเราเห็นตัวคูณ ถึงจะอยู่หลังสุด แต่ว่าตามหลักนี้เราก็ต้องทำก่อนงั้นเราเอา0ไปคูณ1ตัวสุดท้ายก่อน แล้วค่อยบวกตัวอื่นที่หลังคำตอบมันก็จะกลายเป็น 5 แต่ว่าทีนี้คำตอบ0มาจากไหนคำตอบ0มันมาเพราะว่ามีคนบอกว่าเราควรจะทำจากซ้ายไปขวาสิ ก็เลยจับ1บวกกันให้หมดก่อนแล้วค่อยคูณ0ที่หลัง ซึ่งมันไม่ใช่ พีชคณิตเขามีกฎตายตัวอยู่แล้ว เราจะไปเปลี่ยนอะไรให้เขาได้ไง เราตั้งกฎนี้ขึ้นมาเพื่อเวลาคำนวณจะได้มีคำตอบเดียวไม่กำกวม อีกเหตุผลหนึ่งคือพีชคณิตจะใช้เกี่ยวกับเรื่องพหุนาม ซึ่งเวลาเราเขียนพหุนามเราจะเขียนค่าของตัวค่า constant คูณกับตัวแปร x แล้วก็ค่อยๆบวกเป็นพจน์ถ้าเกิดเราไม่มีกฎนี้ขึ้นมาแปลว่าเราต้องใส่วงเล็บทุกๆเทอม x x กำลัง2 x กำลัง3ไปเรื่อยๆ ไม่มือแย่ อีกคำถามหนึ่งเป็นพีชคณิตเหมือนกันเป็นคำถามนี้ ถามว่าคำตอบควรจะเป็น 1 หรือ 9 หรือไม่มีคำตอบ เราจะอ่านได้ว่า 6 หาร 2 คูณด้วย1บวก2ซึ่งโจทย์มันไม่ได้ใส่เครื่องหมายคูณไว้ให้ เกิดเราอ้างอิงตามหลัก order of operation คำตอบมันจะเป็น 6 หาร 2 ก่อนได้ 3 แล้ว 3 เข้าไปคูณอีกก้อนหนึ่งเป็น 9 อันนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่บอกว่าการเขียน 2 วงเล็บเปิด แล้วก็ใส่อะไรไปข้างในเนี่ยเราถือว่าเป็นพจน์เดียวกัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำตรงนั้นก่อน ซึ่งมันไม่ใช่ อย่างใน algebra เราจะเขียน 2x 5y กำลัง 2 อันนั้นเรามองได้ว่ามันเป็นพจน์เดียวกัน แต่ในกรณีนี้ทุกตัวมันเป็นตัวเลข การเขียน 2 วงเล็บเปิด1บวก2เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องหมายที่ถูกต้อง เราอาจจะติดต่างไปเองว่าระหว่าง 2 กับวงเล็บเปิดมันมีเครื่องหมายคูณอยู่ ซึ่งมันไม่ได้ แต่ในที่นี้เมื่อมันมีเครื่องหมายหารอยู่ข้างหน้าควรจะใส่วงเล็บแยกไว้เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่า หารนั้นหารอะไรหารแค่ 2 หรือหารทั้งพจน์เพราะฉะนั้นข้อนี้จะถือว่าโจทย์ไม่เคลียร์ก็คือไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง แต่ว่าในความเป็นจริงเมื่อมีคำถามนี้ขึ้นมาก็จะมีคนแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่คิดว่า 1 กับกลุ่มที่คิดว่า 9 กลุ่มที่คิดว่า 1 ก็ตามหลัก order of operation สากล ส่วนกลุ่มที่คิดว่า 9 อ้างว่ามันเป็นพจน์เดียวกัน มันความหมายนู้นความหมายนี้ใช้หลักการกระจายคูณเข้าไป หรือไม่ก็เอาไปอ้างเครื่องคิดเลขนี้มันใช้อย่างนี้ ซึ่งพจน์นี้เวลาใส่เครื่องคิดเลขหลายเครื่องก็ให้ค่าไม่ตรงกันเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ที่วิธีการรับข้อมูลของเครื่องคิดเลขว่าจะนับเป็นพจน์เดียวกัน หรือใส่เครื่องหมายคูณระหว่าง2เพราะฉะนั้นเครื่องคิดเลขก็ไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไป และที่แย่ไปกว่านั้นคือแต่ละฝ่ายก็ไม่ยอมฟังอีกฝ่าย แล้วก็เกิดดราม่าขึ้นประจำไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดทั้งที่มันก็ตีความได้2แบบคำถามมันกำกวมไปอ้างคนหมู่มากบ้าง ทีนี้เราก็กลับมามองว่าโจทย์เลข2ข้อเมื่อกี้บอกอะไรเลยบ้าง ถ้าเกิดเราเปลี่ยนโจทย์เลขเป็นปัญหา เช่นปัญหาความขัดแย้งปัญหาสังคม ปัญหาทั้งหมดมันก็เกิดจากคนแบ่งเป็นสองฝั่งและแต่ละฝั่งเชื่อมั่นว่าตัวเองถูกอีกฝั่งผิด ซึ่งโจทย์ปัญหาเหมือนโจทย์เลขที่ว่าไปมันมีวิธีมองได้หลายแบบ สามารถมองได้หลายมุมมอง ถ้าเกิดโจทย์มันกำกวมหรือว่าไม่มีคำตอบที่ตายตัว ถ้าเกิดปัญหาเหมือนคำถามแรก คือเรามีกฎระเบียบมีแบบแผนอยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังมีคนคัดค้าน อันนี้เราก็ต้องตอบโต้ด้วยการใช้ความรู้เอาวิชาการที่ถูกต้องมานำเสนอให้อีกฝั่งเข้าใจ อย่างนี้ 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 เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้เป็นการใช้กำลังครับ ก็หมายถึงว่าตอบโต้ด้วยข้อเท็จจริง แต่ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มที่ 2 แล้ว เนื่องจากเราไม่สามารถหาคำตอบที่ตายตัวได้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะมานั่งถกเถียงกัน มีวิธีมองแบบนี้และแบบนี้ไม่ต้องไปตัดสินใจว่าอะไรถูกผิดใช้หลักวิเคราะห์ ถ้าเกิดไม่นับเรื่องพวกผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรพวกนั้นแล้ว ถ้าทุกคนเข้าใจโจทย์ที่แท้จริงว่าปัญหามันคืออะไรครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิด ถือว่าเป็นมุมมองคณิตศาสตร์มุมหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ subscribe ข้างบน กดไลค์ข้างล่าง หรือถ้าเกิดอยากดูวิดีโอเก่าๆก็ไปหาแถวๆนี้ได้ แล้วพบกับจ็อบวันพฤหัสพร้อมเพลง ED นะ